เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แล้วก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อที่ สิบ กันแล้วนะครับ ว่าจากแผนภาพระบบสืบพันธุ์เพศหญิงของมนุษย์เนี่ยกำหนดให้ A ถึง D นั้นแสดงตำแหน่งของอวัยวะในระบบสืบพันธุ์เพศหญิงครับผม โดยก็จะเป็นดังนี้นะครับผม อ่าซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละ แต่ละ ตัวอักษรเนี่ยแสดงถึงอะไรครับผม โดยพี่วาดเพียงแค่ครึ่งเดียวเพราะว่าอีกครึ่งนึงเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับเป็นแบบสมมาตรนั่นเองครับผม ครับ โดยข้อแรกนะครับเขาถามว่าเซลล์ไข่จากรังไข่จะตกเข้าสู่บริเวณใดครับผม ข้อที่สองก็ถามว่าบริเวณที่มีการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ คือบริเวณไหน แล้วก็ข้อสามจะถามว่าบริเวณที่มีการสร้างเซลล์ไข่คือตำแหน่งที่เรียกว่า แล้วก็นอกจากผลิตเซลล์ไข่แล้วตำแหน่งนี้ยังทำหน้าที่อะไรครับผม แล้วก็สี่จุดสี่ครับในการคุมกำเนิดโดยการทำหมันแพทย์จะผ่าจัดแพทย์จะผ่าตัดบริเวณตำแหน่ง ใดมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรและตำแหน่งนี้เรียกว่าอะไรครับผม อ่า ทีนี้เราก็จะมาดูกันเลยนะครับผม โดยเราก็จะมาดูจากรูปกันเลยนะครับว่านี่คือ บริเวณอวัยวะของอวัยวะเพศของเพศหญิงนะครับโดย D เนี่ยก็แสดงถึง D คือบริเวณมดลูก A คือบริเวณรังไข่ ทำหน้าที่ในการ ทำหน้าที่ ผลิต เซลล์ไข่ และ ฮอร์โมนเพศครับผม โดย ประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยมี ยี่สิบแปด วันใช่ไหมครับ ซึ่งหลังในวันที่ในวันที่ศูนย์ถึงห้าก็คือจะมีการ เกิดรอบเดือนขึ้นหรือก็คือการมีประจำเดือนก็คือการหลุดลอกของผนังมดลูกที่หนาตัวขึ้นหรือคือผนังบริเวณนี้นั่นเองครับที่หนาตัวขึ้น ซึ่ง เมื่อหลุดลอกออกไปแล้วเนี่ยก็คือวันที่วันที่ศูนย์ถึงห้าจะหลุดลอกไปใช่ไหมครับแล้ววันที่สิบสี่ก็คือจะเกิดการตกไข่ก็คือเซลล์ไข่ที่อยู่ในบริเวณรังไข่จะทำการตกไข่มาที่บริเวณนี้ครับผมบริเวณ B หรือก็คือบริเวณ ท่อนำไข่ครับ ท่อนำไข่ซึ่งก็เป็นบริเวณเดียวกับบริเวณ C ครับผมท่อนำไข่ ตรงนี้ก็จะเป็น ปากมดลูกนะครับ ก็คือจะเป็นช่องคลอดนั่นเองครับผม ซึ่งในการที่จะเกิดการปฏิสนธินะครับ ก็คืออสุจิก็คือจะต้องเข้ามาทางปากมดลูก แล้วก็มาผสมกับไข่ที่ตกไข่ในวันที่ สิบสี่ ของรอบเดือนนะครับ โดยจะมาทำการผสมที่บริเวณท่อตรงบริเวณ B นี่เองครับผม ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราจะทำหมันก็คือเราต้องไม่ให้อสุจิกับไข่เนี่ยมาผสมกันใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำการตัดที่บริเวณ C ครับ คือตัดทางเดินที่อสุจิจะมาผสมกับไข่ ก็คือจะไม่เกิดการ ไม่เกิดการปฏิสนธินั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้แล้วนะครับว่าข้อที่หนึ่งนั้นเซลล์ไข่จากรังไข่จะตกเข้าสู่บริเวณใด ก็คือตอบว่าบริเวณ B ครับ แล้วก็ข้อที่สองนั้น บริเวณที่มีการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ อ่า บริเวณที่มีการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ ใช่ไหมครับ ตอนแรกเมื่อไข่กับอสุจิเนี่ยมาผสมกันจะเกิดเป็นไซโกตครับผม ซึ่งไซโกตจะอยู่บริเวณนี้ และไซโกตเนี่ยก็จะทำการแบ่งตัวแบ่งตัวแบ่งตัวมาเรื่อยๆ แล้วก็เคลื่อนที่ตามท่อนำไข่ เคลื่อนที่เคลื่อนที่เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มาฝังตัวที่ผนังมดลูกนะครับ ซึ่งผนังมดลูกก็คือผนังที่มีการหนาตัวขึ้นในทุกๆครั้งที่จะมีรอบเดือนนั่นเองครับผม เพียงแต่ว่าการที่ไม่มีการผสมกันระหว่างอสุจิและไข่นั้นจะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยหลุดลอกออกไป แต่ถ้าเกิดว่ามีการผสมของอสุจิและไข่เนี่ยผนังมดลูกจะไม่หลุดลอกออกไปครับ แต่ผนังมดลูกเนี่ยจะทำหน้าที่ในการหนาตัวขึ้น แล้วก็รองรับการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ ครับผม ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยจากที่ปกติฮอร์โมนเอสโตรเจนจะสูงที่สุดในบริเวณที่จะมีการตกไข่เท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการผสมเนี่ยมีการปฏิสนธิเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะยังคงสูงอยู่ครับ แม้ว่าจะผ่านไปนานแล้วก็ตาม นี่คือกราฟของ นี่คือกราฟของการมีรอบเดือน และก็การมี การตกไข่นะครับ โดยการตกไข่ก็คือวันที่ สิบสี่ หลังจากที่เอสโตรเจนเนี่ยมากที่สุด ซึ่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็จะมากตามมาเหมือนกับเป็นลูกน้องของอีสโตรเจนนั่นเองครับ แล้วก็การมีรอบเดือนก็คือการที่ผนังมดลูกนั้นหลุดลอกออกไป แต่ถ้าไข่ทำการผสมกับอสุจิแล้วจะเกิดเป็นไซโกตและค่อยๆเคลื่อนไปตามท่อนำไข่แล้วก็แบ่งตัวแบบทวีคูณจนไปฝังตัวที่ผนังมดลูกที่หนาตัวขึ้นแล้วก็จะไม่เกิดการหลุดลอกครับดังนั้นก็จะไม่มีประจำเดือนนั่นเองครับผม แต่ประจำเดือนสามารถมาล่าช้าได้จากความผิดปกติที่เกี่ยวกับฮอร์โมนนะครับอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดจากการที่มีการตั้งครรภ์เสมอไปนะครับผมเพราะฉะนั้น บริเวณที่มีการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ ก็คือบริเวณ D นั่นเองครับ ตอบว่าบริเวณ D แล้วทีนี้เขาถามว่าบริเวณที่มีการสร้างเซลล์ไข่คือบริเวณไหนก็คือตอบว่าบริเวณ A นะครับโดยตำแหน่งนี้เรียกว่ารังไข่ นอกจากผลิตเซลล์ไข่แล้วตำแหน่งนี้ยังทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเพศนั่นเองครับ คือบริเวณ A เรียกว่ารังไข่ ผลิตฮอร์โมนเพศครับ ทั้งอีสโตรเจน และก็โปรเจสเตอโรนเลยนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่า จะทำหมันจะทำที่บริเวณใดครับ คำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ ทำหมันนะครับ แพทย์จะผ่าตัดในบริเวณตำแหน่ง C ตำแหน่ง C มีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้ อสุจิ สามารถ มาผสม กับ ไข่ ได้ ตำแหน่งนี้เรียกว่าท่อนำไข่นะครับ อ่า ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับสี่ข้อย่อยนี้ โดยในข้อที่หนึ่งนั้นเขาถามว่าเซลล์ไข่จากรังไข่จะตกเข้าสู่บริเวณใด ก็คือตกเข้าสู่บริเวณ B หรือท่อนำไข่นี้นะครับ แล้วก็สองบริเวณที่มีการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ คืออะไร ก็ตอบว่าตำแหน่ง D นะครับ โดยจะมีการผสมกันของอสุจิกับไข่ที่บริเวณตำแหน่ง B เกิดเป็นไซโกต แล้วก็แบ่งตัวแบบทวีคูณมาจนถึงผนังมดลูกที่หนาตัวขึ้นแล้วก็ฝังตัวนะครับ แล้วอย่างที่สามก็คือบริเวณที่มีการสร้างเซลล์ไข่ก็คือบริเวณ A ก็คือรังไข่ ตำแหน่งนี้เรียกว่ารังไข่ นอกจากผลิตเซลล์ไข่แล้ว ตำแหน่งนี้ทำหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนเพศคืออีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนครับ แล้วก็ในการคุมกำเนิดโดยการทำหมันแพทย์จะผ่าตัดบริเวณตำแหน่ง C มีวัตถุประสงค์เพื่อไม่ให้อสุจิเนี่ยสามารถเข้ามาผสมกับไข่ที่ตกได้ ตำแหน่งนี้เรียกว่าท่อนำไข่ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ครับผม นี่เลยครับ แล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ